สวัสดีจ้า วันนี้มาตอบคอมเมนต์ ก็ขอขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์และคอมเมนต์ติทุกคอมเมนต์นะพี่น้องจ๋า ก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า คุณเซาเฮ็ด YouTube ได้แล้วพะนะพี่น้องจ๋า เว้าก็บ่ฮู้เรื่องพะนะพี่น้อง อันนี้ฉันก็ยอมรับคำติเตียนจากคอมเมนต์นะพี่น้องจ๋า ฉันก็ขอโทษขออภัยสำหรับคลิปที่ฉันอาจสิเว้าบ่ฮู้เรื่องเนาะพี่น้อง ฉันก็ขอโทษหลาย แต่ก็ขอขอบคุณคุณพี่หรือคุณน้องหรือป้าน้าอาก็บ่รู้เนาะที่เขามาชมคลิปของฉันน่ะพี่น้องจ๋า ฉันก็ขอขอบคุณพี่คุณคนนั้นเนาะพี่น้องจ๋า ฉันก็ขอโทษขออภัยนำ ฉันบางทีฉันก็อาจสิพูดบ่รู้เรื่องเนาะพี่น้อง กะถ้าเฮ็ดให้คุณพี่รำคาญ หรือว่าทำให้คุณพี่ลำบากใจ คุณพี่ก็ปัดคลิปฉันทิ้งก็ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดให้คุณพี่ลำบากใจเนาะ ฉันก็สิพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะพี่น้องจ๋า ฉันก็บ่ได้เป็นนักพูดที่ดีนะพี่น้อง ก็ขออภัยหลายๆจ้ะ อันใด ถ้าคลิปใดที่ฉันบ่ได้เว้า หรือคำเว้าน้อยๆ คุณพี่ก็ค่อยมาเบิ่งเด้อจ้ะ อันใดอันเป็นคลิปที่ฉันเล่าประสบการณ์ คุณพี่ก็ปัดทิ้งก็ได้เด้อจ้ะ ก็ขอขอบคุณคุณพี่ที่เข้ามาชม เข้ามาติด เข้ามาชม ปรับปรุง ถ้าเบิ่งพี่น้อง ฉันก็เว้าบ่ชัดก็ขออภัย ฉันจะพยายามปรับปรุงใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม เข้ามาเป็นกำลังใจกันเด้อจ้า ย่างสำรวจป่าไปนำกันนะพี่น้องจ้า จ้ะ คลิปนี้ฉันก็สิมาสรุปชีวิตปัจจุบันฉันเด้อพี่น้องจ๋า ว่าชีวิตปัจจุบันของฉันเป็นจั่งใด และการที่ฉันแต่งงานกับคนสูงอายุ ว่าฉันแต่งงานกับสามีที่มีอายุหลายกว่า สามีอยู่รุ่นพ่อรุ่นปู่เนาะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องจ๋า ฉันก็อยากสิมาอัปเดตชีวิตซุมื้อนี้ของฉันเนาะพี่น้อง ที่ฉันอยู่กับสามีมา 6 ปี ใช้ชีวิตร่วมกันมา 6 ปี 7 ปีเนาะพี่น้องจ๋า คือเป็นหยังเป็นค่อยบอกว่า 6 ปี 7 ปีเนาะพี่น้อง ปีหนึ่ง ปีแรกพวกฉันยังบ่ได้แต่งงานกัน แค่เรียนรู้กันเนาะพี่น้องจ๋า เรียนรู้กันกับแต่งงานแล้ว 6 ปี รวมแต่งในพอได้แต่งงาน รวมอยู่นำกันกะ 6 ปีจ้ะ กัน 1 ปี อยู่ด้วยกันแต่งงาน 6 ปีเนาะพี่น้อง รวมไปแล้วก็ 7 ปี ที่ฉันอยู่กับสามีเนาะพี่น้องจ๋า ช่วงแรกๆ มันก็มีปัญหาอย่างที่ฉันบอกมาเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แต่มันก็อยู่กับที่เฮาปรับตัว ปรับจูนหาเข้าหากัน คือเอาความรักเป็นที่ตั้งเนาะพี่น้อง ฉันคิดหวังว่าความรักกับความหวังดี ความจริงใจให้กัน มันสามารถเอาชนะทุกอย่างได้พี่น้องจ๋า ถึงว่าอุปสรรคเฮาสิหลายปานใด เฮาก็สามารถผ่านมันมาได้จ้ะพี่น้อง ฉันคิดว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้อง ฉันคิดว่าแบบนั้น ถ้าคนเฮาบ่ได้รักกัน อุปสรรคเข้ามา มันก็เฮ็ดให้เฮา ถ้ามีปัญหาเข้ามาก็เฮ็ดให้เฮาแยกทางกันได้เด้อพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง ความรักมาที่หนึ่ง ความรักกับความจริงใจจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีความรัก บ่มีความจริงใจให้กัน หวังแต่สิเอาสมบัติเขา อันนั้นมันสิอยู่นำกันยากอยู่จ้ะ มันต้องอดทน เพิ่มทวีคูณไปอีกเนาะ แต่สำหรับฉันกับสามีฉันคือรัก รักกันอีหลีจ้ะ รักและให้ความจริงใจกันมาตลอด มันก็เลย อุปสรรคทุกอย่างก็เลยผ่านมาด้วยดี และซุมื้อนี้ฉันมักวิวตรงนี้มากเลย ข้างหลังอะพี่น้องเลย และซุมื้อนี้ฉันและสามีของฉันก็เข้าใจกันดี สามีของฉันก็รักฉัน และฉันก็รักสามี ทุกอย่าง พวกฉันจูนหากัน ปรับหากัน มันกะ ทุกอย่างกะโอเค อยู่ด้วยกันด้วยความสุข สามีฉันก็เข้าใจสามี สามีก็เข้าใจฉัน แต่คนอยู่ข้างนอกอาจสิมองฉันว่าฉันเป็นคนหลงผัวหลงสามี สามีเว้าหยังกะเชื่อ บ่แม่นเด้อพี่น้องจ๋า คนสองคนอยู่นำกัน มันต้องมีมั่ง ให้เกียรติสามี แนวสิ่งใดเขาบ่มัก เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดบ่อยนะพี่น้องจ๋า อาจสิครั้งหนึ่งโดนๆ ค่อยเฮ็ดเทื่อ ขอเขาเทื่อหนึ่งจั่งซี้ก็ได้นะพี่น้อง ก็บ่ได้แบบว่า ไปสิ่งที่เขาบ่มัก บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดตลอดไปน่ะ พี่น้องจ๋า เฮาก็มีขอเขามั่ง เขาก็เข้าใจ แล้วเฮาก็เข้าใจเขา อันนี้ก็อยู่นำกันได้ ก็เข้าใจกัน ก็ทุกมื้อนี้ก็โอเค อยู่ด้วยกันด้วยความรักจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็คือสรุปชีวิตปัจจุบันของฉันก็คือสามี เป็นสามีของฉัน เขาก็ปรับตัวใส่หาฉัน ถึงเขาสิมีอายุหลาย แต่เขาก็ปรับตัวบ่ให้เป็นคนแก่ที่น่าเบื่อนะพี่น้อง สามีฉันจะเป็นคนที่โรแมนติก เขาสิปรับตัวว่าบ่ให้เป็นคนแก่ที่น่าเบื่อ อยู่แล้วน่าเบื่อน่ารำคาญนะพี่น้องจ๋า นี่สะ ฉันก็ยกย่องให้สามีฉันว่าเขาเป็นคนเก่งคนหนึ่ง สามารถเฮ็ดนี่ได้เนาะพี่น้องจ๋า และทุกมื้อนี้พวกฉันก็อยู่ด้วยกันด้วยเข้าใจกันดีจ้ะ กะคลิปนี้กะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามด้วยจ้า Schatzi. แฟน <laughs> มีโชเฟอร์ด้วย นะชัด